ญาติแย่งเอาการช่วยเหลือล่ะแมนเป็นอีกแรงสร้างรายหับหนึ่งของพรรครัฐบาลเล่าที่หลายคนยังบบหัวสอปพอเล่าถือเป็นประเทศหนึ่งที่ถือจ้อยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนาหน่วยที่สุดรวมกันกับอีกหลายประเทศในทวโลกเถึงเมนว่าสอปพอเล่าจะได้ซื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ลำรวยเต็มไปด้วยทรัพยายกรธรรมศาสตร์และยังมีการคุดคนเอารัพยายกรธรรมศาสตร์ส่งออกไปขายต่างประเทศเป็นจำนวนลาย ยกตัวอย่างในปี2003ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางด้านการค้าของซองปปรลรเรายงานวา่าในปี2003ซอปปลาเลา่มีมูลค่าการสร่งออกสินค้าไปต่างประเทศที่บันทึกเอาไว้ในบัญชีการสร่งออกรวมประมาณ8,370ล้าน,นดอลลาร์สหรัฐ โดยสินค้าส่งออกสำคัญของซอปอเล่าสิบันดับที่ปรากฏอยู่ในบัญชีการส่งออกในปี2 0 2 3ประกอบมีนี่1พลังงานไฟฟ้า 2. ทองคํา3ผลิตภัณฑ์ทเทียจากเกียอหรือกระดาษสียเฮ่ท่องแดง 5. แฮเหเล็ก 6. บเหโปรเตส 7. มันต้นหรือมันสำปะหลัง 8. อย่างพาราเก้าเยื่อไม้เศษเกียอหรือเศษกระดาษและ10น้ำตาล จากบัญชีสินค้าส่งออกสำคัญของซอป,ปลอาวเลาพบว่าใน10บไร่การมีนมิหารไร่การที่เป็นสินค้าที่คุดคนได้จากทรัพยากรธรรมศา,ศาสตร์ของซอป,ปลอาวเลาในหนี้ประกอบเมียพลังงานไฟฟ้าทองคําแหวนทอง,ดงแดงแฮเหล็กและแฮวโพแตสเซิงสินค้าทั้งหารายการมีมูลค่าการส่งออกรวมกันหลายถึง4 3 2 2ล้านดอลลาร์ 5, 000, สหรัฐเซอร์คิดเป็น5 1 6เของมูลค่าการส่งออกสินค้าทั้งหมดที่ถูกบันทึกเอาไว้ในบัญชีการส่งออกสินค้า กองซอปปอล่าวในปี2003จากตัวเลขดังกล่าวเห็นไดว้ว่าสร,รัพยากรนธรรมศาสตร์กองซอปปอล่าวที่ส่งออกไปแมนมีมูลนขา่าสูงสมควรถ้าเทียบใส่กับปราชก่อนที่มีเพียงเจดล้านกว่าคน ยังได้กระามเป็นที่นาเสียดายว่าสินค้าส่งออกสําคัญของสปปาเลาบ่วว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าทองคําแฮรทองแดงแฮรเหล็กและแฮโปแตสเรลาเนี่ยล้วนแต่เป็นสินค้าส่งออกของบรรดานักลงทุนที่ได้เข้ามาสัมปะท่านคุดคนและคนออกไปจากซปปาเลาและเงินตาที่ได้จากการส่งออกส่วนใหญ่กบรบเบื้อส่งกับเขามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเล่า สปปเลาวได้เห็นเพียงแต่ตัวเลขที่ถืกบันทึกเอาไว้ในบัญชีและเรื่องหนีเก็กลายเป็นปัญหาพาเหตุให้เศรษฐกิจสังคมโดยรวมของสปปเลาวต้องประสิินกับการขาดแคลนเงินตาและพาเหตุให้คางเงินกีบเล่าตกต่ำลงมาเป็นระยะเวลาอย่างหน่อย2ปี ยังได้กระามต่อกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่เจ็ดมีนาคมสองพนที่ผ่านมาภาครัฐบาลเล่าก็ได้ว่างมาตรกการันบังคับให้บรรดาผู้ประกอบการที่ได้เงื่อนตาจากการส่งออกสินค้าต้อส่งเงื่อนตากับเข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเล่าเพิ่มหลายขึ้นด้วยการให้ธนาคารแหง่งซอปปอเล่าออกข้อตกลงสบับเบลเทีย333ถับท่อหอลัลอสร้างให้บรรดาผู้ประกอบการต้องส่งเงื่อนตา่าางประเทศกับเข้ามาซอปปอเล่าภายใน180วันตามระยะเวลา ที่กำหนดเอาไว้ในสัญญาสื่อขายกันยกตัวอย่างผู้ประกอบการส่งออกพลังงานไฟฟ้าจะต้องส่งเงืนตนต่างประเทศที่ได้จากการส่งออกพลังงานไฟฟ้ากับเข้ามาซปอบปอเล่ายางหน่อยเศ้าปเปเส้นของมูลค่าการส่งออกไฟฟ้าทั้งหมดภายใน180วันนับจากวันส่งออกพลังงานไฟฟ้า และเงื่อนที่โอนกลับเขมาซอสปปอเล่าผู้ประกอบการจะต้องนําเอาเงื่อนตาจํเงื่อนดังกก่าไปขายเหตกับธนาคารย่างหน่อยเศ้าเปนภายในสมวันนับจากวันที่เงื่อนที่ได้จากการส่งออกถือส่งกลับเขมาซอสปอปเล่าสอปอปเล่าประเทศที่ลำรวยเต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมศาสตร์แต่ภาครัฐบาลผัดบ่สามาตรถส้างความห่างคุณมีเหตดให้ประชาชนของตัวอิงเพียงเจ็ดหลกว่าคนมีอยู่มีกินทอเทียมกันใด 48ปีภาครัฐบาลเล่าเฮดใดเพียงแต่ส้างความห่างคนเมียส้างความรำด้วยกับกลุ่มคนได้เพียงแต่10%จากจำานนประชาก่าทั้งหมดส่วนที่เหลืออีก90%ยังต้องทนถูกเผ่าเซนกับคาคองเสีพที่เกิดจากปัญหาเศรษฐกิจการเงินที่ภาครัฐบาลเล่าดีสร้างขึ้นปัจจุบันภารครัฐบาลเล่ามีแรงส้างรายหับเข้างบประมาณแหง่งรัฐเพียง4แหล่งสาคัญโดยได้เนี้ยประกอบเมีย 1>, 1. เงินลายหับจากการเก็บภาษีอากรอน2เงินลายหับที่บร้เกิดจากการเก็บภาษีอากรยกตัวอย่างเช่นเก็บเงินจากค่าเสาซ้ำประทานเก็บเงินจากค่าปรับใหม่เก็บเงินจากค่าบริการให้บินผ่านสปปอเล่ารายอื่นๆ3เงินลายหับที่เกิดจากการรับเอาความชสวยเหลือจากรัฐบาลต่างประเทศและองค์การสากลต่างๆ เสียเงินรายหับที่เกิดจากการประกอบส่วนของสังคมตัวอย่างเช่นหาบจากภาษาส่วนบรรดาหางหันและบริษัทต่างๆเพื่อประกอบส่วนเขานิโค้งการต่างๆตามว่าละโอกาสของแต่ละพื้นที่ ยกตัวอย่างโครงการที่เห็นอยู่เป็นประจำเครือบรรดาในายบ้านของแต่ละบ้านจะระดมเงื่อนทึ้นจากภาษาสนและบรรดาห่างหาันเพื่อสร้างเส้นทางอยู่ภายในบ้านอยู่ตามเมืองตามแขวงต่างๆและระดมออกแห่งงานร่วมตามว่าละโอ,อก,กาสต่างๆเส่งถือเป็นการประกอบส่วนทางสังคมเพื่อส่วยลดผ้าละด้านงบประมาณให้กับภาครัฐบาล จากแรงสงั่งไล่หบทั้งเสียปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์ภายในซาวปอปร,ปรลาวกำลังเว่าถึงนโยบาบการหาเอาความ่วยเหลือจากรัฐบาลต่างประเทศและองค์การสากลต่างๆในทั่วโลกยกตัวอย่างในวันที่หามั่งก่อนปี2 0 0 4กับช่วงการต่างประเทศของซาวปอปลาวได้จัดกองประชุมสรุปผลงานการเคลื่อนไหวเวียดงานในปี2 0 0 3และว่างทิศทางแผนการเคลื่อนไหวเวียดงานในปี2 0 0 4 โดยนี่กองประสุ่มทานพงสวรร์สีสุราดวนาองการกระท่วงการต่างประเทศได้รายงานผลการเคลื่อนไหวต่อทานเสริมไส้กลุ่มมิทธิ์ห้องหน้ายกรัฐมุนตรีและเป็นรัฐมนตรีกระท่วงการต่างประเทศตอนหนึ่งวา ในปี2 0 2 3ที่ผ่านมาก,กระท่วงการต่างประเทศสามารถปับตัวเข่ากับสภาพการเปลี่ยนแปลงได้อย่างว่องไวท่านกันและยังอยู่ในท่าบุกตลอดมากผ่านมากระท่วงการต่างประเทศสามารถจัดตั้งพันขยายแนวทางการต่างประเทศของพรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลสูงมีการข้นควายญาติแย่งเอาการหววเมือกการสนับสนุนและการช่วยเหลือจากบรรดาประเทศเพื่อนมิตรยุทธศาสตร์ประเทศครูความพัฒนาและจากสากลได้อย่างลวงไหล โดยผลสําเร็จสูงของกระทรวงการต่างประเทศกระเมนสามารถคนไขวย,ยาดแย่งเอาการหัวมเมือกการสนับสนุนการเสยเหลือจากสากลและยังสามารถปกป้องสิทธิผลประโยชน์อันสอบธรรมของสปปเรเล่าอยู่ในเวทีภาคพืน้นและสากลสามารถดึงดูดเอาการลงทินจากต่างประเทศรวมทั้งคนไขยดึงดูดเอาคนเสอสร์ซ่เล่าที่อยู่ต่างประเทศเข้ามาประกอบส่วนสวยพัฒนาเศรษฐกิจส,สังคมเล่าในแต่ละเลนหยา ส่วนฐานเสริมไส้ลุมมัสธิ์ห้องหน้าอยู่รัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีกระท่วงการต่างประเทศกได้กล่าว,ย,วย่องยอส้มเซยและเหติที่ซีนําในกล่องประชุมในครั้งนี้ด้วยการเฮียรห้องให้คณะการนําและพนักงานรัฐกรทุกคนทั้งอยู่ภายในและอยู่ต่างประเทศจงส่วยกันสืบต่อเสริมขยายผลสำเร็จที่ยาดมาได้ ได้สืบต่อเคลื่อนไหวเวียกงานตามแนวทางการต่างประเทศเพื่อหาประกันการเคลื่อนไหวเวียกงานให้มีประสิทธิผลสูงสามารถยานแน่ยงเอาการช่วยเหลือการสนับสนุนและความเห็นโอเห็นใจจากประเทศเพื่อนมิตรยุทธศาสตร์และอื่นๆเพื่อเป็นเงื่อนไขอันเดียในการเป็นประธานอาเซียนของสปปลาวในปี2 0 2 4จะได้มีผลสำเร็จอย่างบยกาม ต่อกับคิดสี่นำในย่บายการต่างประเทศที่บอกว่าญยาิแย่งเอาการช่วยเหลือการสนับสนุนและความเห็นโอเห็นใจจากประเทศเพื่อนมิตรยุทธศาสตร์ในวันที่เศ้าเก่ามีนาปี2004ที่ผ่านมาซื้อในเวะปอเล่าก็ได้ตั้งกระทู้คำถามต่อกับเรื่องหนีว่าทานคิดแน่วดกับคำว่าญยาิแย่งเอาการช่วยเหลือลา ต่อกับกระถูคําถามหนีต่อไปถ้าลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนเราเบิ่งว่าแต่ละคนจะเขามาตอบกระถูคําถามหนีแน่วใดคนทำอีดไดโพสแสดงความคิดเห็นเอาไว,วา้ว่าอารมณ์แบบวา่าญาติกันเอาของฟีคนต่อมาดโิโพสเอาไว,วา้ว่าหมายถึงคนขี่คันมีสติปัญญาที่ดำต่อยค่อยถ่าแต่การช่วยเหลือจากคนอื่นบ่คิดจะยืนด้วยแนวขิดและเงื่อนแห้งของตนถูกและถูกต่อไป ค้นต่อมาดีโพดเอาไว้วา่ารสางเงินไขเพื่อดึงดวดเอาการช่วยเหลือทั้งจากภายในและต่างประเทศค้นต่อมาดีโพดเอาไว้วา่าต้องหักษามุนเสื่อความทุกข์จนให้ยูนเกียนที่จะได้หรบเท่นช่วยเหลือแบบนี้ตลอดไปค้นต่อมาดีโพดเอาไว,วา้ว่าจากภายเป็นผู้เริ่มต้นบอกข้ามหนีเนาะก,กับค้วาว่าสมเสซยมันเยื่น คนต่อมาดีโพดเอาว้วา่าหููเตวา่าเป็นค้าววาที่เกิดมากก็ได้ยินแล้วจน40เปียพันไปคนต่อมาดีโพดเอาว้วา่าการเบิงบทรายงานการเมืองของรัฐบาลหรือแนวทางของรัฐบาลนับแต่เปี1975่เยเป็นต้นมากคนต่อมาดีโพดเอาว้วา่าค้าวาหยาดแนีแ่ยแปลวา่าเอามาให้ได้ทั้งเทียเขาบอเต็มใจ คนต่อมาดีโพสเอาไว้วาคําศัพท์พื้นบ้านลอดหาแต่การช่วยเหลือจากผู้อื่นเขาว่าคนขี่ขัน้นคนต่อมาดีโพสเอาไว้วา่าค้นขี่ขันหาเราแต่ขอกินทั้งเทียหางไก่สมบูรณ์แบบทุกอย่างคนประเภทนี้บมีวันรวยและ,จะเจริญดอก ค้นต่อมาดีโพดเอาไวา้ว่าการนํามเคยว้ากัภปรสาเส้สนวา่าเพ่งตัวเองกลุ่มตัวเองสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเองแต่อีกด้านหนึ่งเพิ่นพัดว้าวา่าให้พยายามญาติแยงเอาการ่วยเหลื้อหละคําหนี่ใส่เดเสะพะในส่วนระยะเวลาหนึ่งทวนนันโดยเฉพาะการเริมต้นชีวิตใหม่ปดปล่อยใหม่ปัจจุบันเพยายานยังนําพผาประเทศศาสญา,าติแยงหวังแตหับเอาการ่วยเหลือล้อหละจากต่างประเทศอยู่บ่จะบ่นําพผ้าภชาชนส้างสา,สาพัฒนาอียงบ่ ค้นต่อมาดิโพตอาเววารอดฐาแต่การช่วยเหลือลาจนเค่อยตัวจนบ่อยากพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าขึ้นประเทศอื่นค้นต่อมาดิโพตเอเววาส่วนตัวคิดว่าิ่นใส่คํำถือต้องแล้วญาติเอาเบอร์ทุกอย่างบอ่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือจากประชาชนบ่ช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นบ่หรือจะเป็นการช่วยเหลือจากต่างประเทศบเพิ่นก็ญาตินแย่งมาได้สมสวย คนต่อมาดิโพตอไวว่าเป็นความขิดของคนเบิปัญญาแต่อวสลาดคนต่อมาดิโพตอไวว่าสา้างเงินไขเพื่อดึงดูดเอาการช่วยเหลือทั้งจากภายในและต่างประเทศคนต่อมาดิโพตอไวว่าบ่มีปัญญาที่บ่จนต้องได้ไปญาติแย่งเอาการช่วยเหลือ นต่อมาดิโพดเอาว้วา่านิสัยคนเล่าซ้อนกันเพื่อขอเอาของกิน่นเอาของฟี่จากคนอืน่นบ่ได้ซ้อนอีเฮ็ดเองโดยเฉพาะต,ตั้งแต่ขันเท่งลงมาหอดขันลุม่มซ้อนกันแบบนี้มาแต่โดนนั่นจนถึงปัจจุบันสุดท้ายคนที่ตามมาก,ก็คือทุกวันนี้มีแต่สินค้านําเขาอย่างเดียวสุดท้ายเฮ็ดให้อัตตางเงินเฟอ้อประเทอออนแอร์ประซาส้นทุบหนกนับเหมือนับเพิ่มขึ้น คนต่อมาดีโพดอาไว้ว่าค่ำหนีบควรนิสืทอ,อดไปวาดรุ่นลูกรุ่นหล,ลาน คนต่อมาดิพอาทว้วา่าข้าพเจ้าเขา่อมงานเส้นเอ็มโอยั่วหลายหลายโครงการ่วยเหลือของสากลมักจะได้ยินในตอนไทยพิธีหวังว่าจะได้รับการ่วยเหลือในระยะตอนหนาคิดในใจยิงได้รับการ่วยเหลือล่ะหลายท่อใดยิงจะอ่อนแอลงทอนั้นพอเงิน่วยเหลือล่ะในมุมของผู้หับเครื่อขอได้ขอเอาขอเรื่อยๆไปส่วนคุณภาพของสิ่งที่ได้มากอาจมีคาหน่อยพอได้มากลาล คนต่อมาดิโพดเอไววาการช่วยเหลือล่แม้นเป็นการช่วยเหลือเสริมกันและกันของสังคมโลกประเทศที่ช่วยเหลือล่ะเขาอาจจะเบ่งเห็นโอกาสการลงทุนหากําไรในประเทศนั้นเขาจึงในการช่วยเหลือเป็นการลงทุนอีกแบบหนึง่งคนต่อมาดิโพดเอไววาก้าไปเบิงคําเวาของโฮชิมินเดอสาธารณ่ัมีความสามารถยืนด้วยตัวเอง่สมควรมีชีวิตต่อไป